ใช่ปะ
เอาดิ เออตัวเดียว
Double kill.
แปลงเหี้ยเลย
อยู่ข้างใน
เอาไม่ใช่มัน
คนละตัวกัน
เอาดิเดี๋ยวพี่เปิดเลย ไอ้มังกร
ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมา
ได้ปะ
ถอยมานี่
ตายพอตาย
Multi kill.
สวยสวย
โอ้โห
เยอะขยะจัดยิงกู ไอ้เสียงมันมีตัวแอบอยู่ตรงกระสอบทราย
อืม
ตายแล้วตายตายตาย
Multi kill.
โน่นบ้านขาว
ตายตาย
Headshot.
สวยสวยสวย ไม่มีตัวขึ้นบ้านมิน
เห็นแล้ว
มิน โดนโดนรูด
Unbreakable.
เหี้ยเซตเกิดอ่ะ Headshot! ตายหนึ่ง
สวย
ขึ้นมาโลกเลยเหี้ยปืนลั่นเฉย
มิน ตอบซ้ายหน้ากู
ตายตาย
Headshot.
สวย ไอ้เหี้ยมันเกินไปเปล่าวะ เฮ้ยมีตัวเกิดบ้านมึง
ยังจะเกิด
กูกำลังวิ่งไปเพื่อน โอ้ยเกิดสามเลยมิน
ไม่มีตะกร้า
วิ่งลงมาวิ่งลงมา มินมินมิน โอ้แป๊บนึง ตายหนึ่ง เฮ้ยมีตัวเก็บ มีไม่ต้องตามมี ไม่ต้องตาม ไหนมา ตัวไหนวะตัวไหนยิงมึงวะ เอาเจอละวิ่งละ กระสอบทรายไป สองตัวขึ้นมาได้ปะ
ไอ้ที่มันไม่ตายเอ้ย มีสมอง
มาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน มีระวังหน้าต่างยิงมึงนะ
มันยิงไม่ได้
เอา
แตก
เฮ้ยมิน ซ้าย
Come get some!
มินมีตัวมา
ไปเก็บปืนก่อนไป
เดี๋ยวมาแล้วมีตัวมาแล้ว น่าจะสองตัวนะ เอ้าตาย
ขึ้นมาก็ตายดิ
มีน เหี้ยเกือบตายครับ เหี้ยไม่ตาย เอ้าเหี้ยเข้าหัวกูเฉย
มันตายแล้ว
ไอสัตว์เด้ พวกนั้นมาสวนเข้าหัวกู
Come get some!
ตายหนึ่ง
สวยเพื่อน เก็บVSไว้ให้มันเล่น
Come get some!
ตายหนึ่ง
เยี่ยมมาก
ตายหนึ่ง
Come get some!
เออต้องนี้ หมดเซิร์ฟยังเพื่อน
ยังไอ้เหี้ยเอ้ยมันมา
กูหาแม่มึงอะ
คนเต็มเลย
ไอ้มิน
อะไร
พี่เองไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ไง
กูจะรู้ไหมล่ะกูเล่นกันอยู่
ไอ้เหี้ย
แก
ไอ้ควายเดี๋ยวกูลงไปเอา
Come get some!
สวย
อีกคนหนึ่งใครน่ะ
เพื่อน มีอะไรปะ
เพื่อนใคร
เพื่อนคนดิถามแปลก
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นอะ
นี่กระเป๋ากูเต็มแล้วว่ะ
ดีเลยดีเลยว่าไงครับจาน
ไม่ต้องไอ้เหี้ย ต้องยิงไอ้มิน
จะดีทำไมอ่ะ
เรากูแป๊บดิน้อง
เอากูตายทำไงอ่ะ
ปัญญาอ่อน ไอ้ก็แค่เซ็ตเจ็ดไฮโอ้ปัญญาอ่อน
ของระเบิดเอ้ยอะไรดีแล้วไม่สนดีแล้ว
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
อย่ามือครับอย่ามือครับ
เหี้ย
กูดีแล้ว
เอาแล้วใครตีกูมาเนี่ยไอ้เหี้ย อยู่กันตึมเลย
ถ้ามึงแตกนะกูไม่เล่นกับมึงแล้ว
สภาพเมื่อกี้ยิงไป15ตัว
พ่ออยู่โคตรเยอะ
อิ่มของกูไอ้เหี้ยไอ้มินเนี่ย
ตายหนึ่งคนเล่นระเบิด
สวย
ตายหนึ่ง
สวย
โหระเบิดจัด
เมื่อกี้ไอ้มินจะแตกแล้วไอ้เหี้ยอีกเม็ดเดียวเอง
มีกูโดนบ้านสองชั้น
เอาสุดดัน
เอ้ย
ใช่เหรอ รอมินรอ มินรอมิน
ก็สุดดันแน่
เฮ้ยทำไมมาโคกูไม่รัน
อ่ะสิน
ฮะ
อะไร 90ดันเหรอ
ตีมาตีมามินมินตีมามิน
มันตายแล้ว
มันมี90ได้เหรอ
มันอยู่ไหนมิน
ไป
มีเปล่าวะ90
ไม่มีไม่เจอ สองชั้นอยู่กันบึ้มเลย
เอาชั้นชั้นเก่าแล้ว
สอง สองชั้นบ้านแดงอ่ะ
Ultra kill!
มินมาดิ
แป๊บดิ
หาก่อนเป็นไรวะ
ตายหาย
เต็มเลยมิน มินโคตรเต็มเลยมิน
ใช่เหรอ มีอะไรบ้างน่ะ
เออ ของ75เต็มเลย โอ้ยมินกูแตก
อะไรอ่ะแปลกๆเป็นลมตาย
<laughs>
หวย300กูแตก
เฮ้ยมันถมแล้วมันถมแล้ว แคมป์ต่อมึง
กูเล่นสไนเปอร์เดียวดีกว่าโดนวอล
ตายตายตายแสวงตาย
เอารถกูแตกวะ
อ๋อดันกูดีเฮียขยะ
ไอ้มินอยู่บ้านนั้นใช่ไหมมันอยู่ไว้นะมิน
ไม่ได้อยู่นะโพส
โอเคมึงแทงไว้
ผมไม่จะตายอยู่แล้ว
มึงแตกเหรอ
ยังไม่ตาย อันนี้ก็แช่งตายอย่างเดียวเลยเป็นไรอ่ะ
QOB QOB นี่มันใช้แม็กอะไรวะ
M1
เดี๋ยวดูกันดีกว่า
สองตัว
แตก เฮ้ยค้างอะไรอ่ะ
เอาดิมิน แตกหนึ่งมิน ไอ้มินเต็มเลยมิน มินมึงไหวมิน ไอ้มินอะไรอ่ะ
แตกหนึ่ง
มินไม่ทำการเลยสวยสวยสวย
บอกกูเล่นอย่างกากไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหมันเอากูคนเดียวมันไม่เห็นมึงอ่ะมึงเหี้ยแทงให้ตั้งนานโอ้อะไรไอ้มินปัญญาอ่อน
ไอ้แก่อย่าพูดมากตายแล้วอย่าพูดมากฮัลโหลขอร้อง
ไปไหม
อยู่เฮ้ย จะแตกแล้ว
ถ้ามึงแตกนะโคตรกากอ่ะบอกเลย
อะไร กากแต่ชนะคนนะชนะบ้านสองชั้นอะ
ได้คลิป ได้คลิป ได้คลิปแล้วไหมน้องได้คลิปได้คลิปคิดว่าแค่นั้นแหละได้คลิป
กูเก็บของดิสแม่งเลย มึงยิงแหละตัวเฮียนั่นอะ
เอ้า ดิฟแม่มึงอะน้อง มาดิ
แม่มึงทีแก่
กำลังเกิด
เอาไปซัดแม่งเลย ตายระเบิดไปดิขยะ
สวย
นี่มา เลขสอง
ที่มาที่มาที่มา โอ้โหเต็มเลย
โอ้ตัวเปล่าเต็มเลย
มันบอกแบ่งๆเฉลี่ยกันดิ
ตายสอง
สวย สวย เดี๋ยวกำลังตี้กำลังตี้รอแป๊บรอแป๊บวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย แกล้งมันแกล้งมันที่เดี๋ยวมันยิงกู
โอ้ปืนกูเด่นกูหายไปไหน
อุ้ยโอ้โห
ไปแล้วไอ้มิน
เว้ยทำไมต้องเป็นกูวะ
มันมาแล้วมิน
<laughs>
เอาดิมินมิน เออไอ้มินของมามิน
อ่ะกูให้ของดีเลย เอาปืนอะไรอ่ะเอาปืนอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีปืนเลย
กูเอาของดีมากูเอาของดีมา
กูไม่มีปืนเอา QB ไปแล้วกัน
QB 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 กูเออ
จริงไหม